วันนี้นะทุกคนแบบเราก็จะมาปิดตาแต่งหน้าให้กันนะคะ
กี่นิ้ว
สามนิ้ว
ตอบตอบตอบถูกได้ไง
เออเออเออเมื่อกี้เคียวจิ้มได้สีไหน มาจิ้มไป
Smile Today.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะทุกคนแบบเราก็จะมาปิดตาแต่งหน้าให้กันนะคะ
ยาฮู
วันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเริ่มแต่งหน้านะคะเดี๋ยวเราก็จะไปล้างหน้ากันก่อนนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันเลยนะคะไปค่ะ อามานะคะทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นตาเกลแล้วนะคะก็แบบตอนเช้าเกลก็ได้ทาแป้งมาแล้วนะคะ <laughs> มารอดูกันว่าถ้าเกลล้างหน้าแล้วหน้าเกลจะดำไหมนะทุกคน นี่ก็คือสบู่ของเรานะคะนกแก้วค่ะเข้ามานะคะเข้ามาได้ค่ะนกแก้ว วันนี้ก็พบกับหน้าสดของเรานะคะ
หน้าสดของเรานะคะ
มาเดี๋ยวแบบเราจะมาเป่ายิงฉุบกันก่อนนะคะ
ปลากระเป๋ายิงฉุบ
กระเป๋ายิง เดี๋ยวได้เลยค่ะกันไกลนะคะก็มาค่ะเดี๋ยวแบบเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะซีมาปิดตาเลยนะคะ
พี่ไหนมิดเดี๋ยวคะ
ได้เลยค่ะ
กี่นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
กี่นิ้ว
สามนิ้ว
ตอบตอบตอบถูกได้ไง อย่าเพิ่งเปิด
มันไม่เห็นเนี่ยมันไม่เห็นว่าเดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะคะทุกคนอะไรก่อนอันนี้ก็คือน่าจะเป็นกันเยนะคะนี่นะคะ อี บ่ได้บ่ได้ทำจะสิบ่ได้น่าอยู่ใจ อ่า อะไร นี่ดูสวย มาค่ะเราคิดว่ามันก็น่าจะสวยแล้วแหละมาอะไรต่อ
คิ้วคิ้ว
คิ้วอยู่ไหนก่อน คิ้วอยู่ไหนนี่นะคะคิ้ว นี่ก็เลย พี่เดห้ามดูกระจกนะ มา อะไรต่อนี่นี่นี่ทุกคนเดี๋ยวเกียวก็จะจิ้มจิ้มได้อันไหนก็เอาอันนั้นนะคะอ๋ออันนี้นะ
เป่ายิงฉุบ
ตาอยู่ไหนก่อนตา
เลอ
นี่ เออเออเออเมื่อกี้เกียวจิ้มได้สีไหน มาจิ้มไว้จิ้มไว้ อ่า มันก็จะทำเป็นหางของมันนะคะก็อีกข้างหนึ่งนะทุกคนนี่ก็ใช้อันเดิมเลยตาอยู่ไหนตาอยู่ไหน นี่แล้วก็เราเกลก็จะจิ้มใหม่นะคะอันนี้ก็จะจะมาทาตรงอันนั้นตาข้างหน้าอันหนึ่งสองสามติ๊สอันนี้แล้วกันมาเอ๊ะเกียวไหนนะอันนี้หรือเปล่าไม่รู้ นี่ทาไปเลยอันนี้เกลก็จะทำแบบว่าจะคล้ายๆกับนำนำไม่ใช่นำสินางรำอะไรประมาณนี้นะนี่มา สวยแล้วก็แก้มเอาลิปนี่นะทุกคนเกลก็จะมาปัดแก้มให้พี่เดย์เลยนะคะแก้มอยู่ไหนก่อน ทาไปเลย อืม เอ๊ะ ถ้าแบบเกลแต่งสวยนะทุกคนก็จ้างเกลได้เลยนะคะแบบนี่จะได้แบบเหมือนตุดลิงอะไรประมาณนี้มาต่อกันที่มัสคาร่าเอ่ออายไลเนอร์พี่เดหาอายไลเนอร์ให้หน่อย
อืม
มันปักเลยอะ เฮ้ยยากไม่ต้องทำนะทุกคนมันยาก แล้วก็มัสคาร่า เดี๋ยวเริ่มข้างนี้ก่อนนะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นลิปนะคะทุกคนมาลิปอะไร
เอออันนี้รีบแท่งที่ปัดแก้มเมื่อกี้อะ
อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้สีแดงๆอะลิป
อะไรสีแดง
ลิปที่เป็นแท่งชมพูชมพูแล้วก็มันจะแดงแดงแปดศูนย์สี่เดี๋ยวก่อน อะไร พี่เด็กก็อย่าหนีสิ อืม สวยมาเสร็จแล้วยังเหลืออะไรอีกไหม
อืม
อ๋อที่อะไรนะวิบวิบวับตรงแก้มเนี่ย
อืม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 
เราก็จะใช้ประมาณหนกแก้มข้างหลังตรงนี้นี่ นี่ สวยโอเค มาพร้อมเปิดเลยเปิดเลย
แทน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 
ได้ อยู่
นะ
ได้อยู่
ได้อยู่เหรอ
ได้อยู่
อ๋อ
กี่นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
เฮ้ยรู้ได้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 ไง
ไม่รู้
อ๋อขี้โกง
มั่ว ไม่ได้ขี้โกง
อ่ะกี่นิ้ว
สองนิ้ว
มันอีกแล้วอีกแล้วขี้โกงจังเลยนี่รอบสุดท้ายนี่กี่นิ้ว
ยี่สิบห้านิ้ว
อ๋อรู้อีกแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ละ
มามามา มา
เอ๊ะ
เอ๊ะ บาได้เบา หน้าอย่างนี้ พี่เด เอาดิดิ
เออเออนี่เดี๋ยวก็อ๋อพอแล้วนี่นะแล้วก็ทำแบบนี้นะไหน นี่ แล้วก็เราก็ต้องแบบบำรุงหน้าด้วยนะคะตบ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 แบบนี้นะคะนี่ค่ะอ่ะขั้นตอนต่อไปอ่าเขียนคิ้ว
โอ้ ไม่ใช่ละ
รู้สึกว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละทำไมจะไม่ใช่
แล้วพี่จะทำไมไม่จับขนมาอันนี้มันไม่มีขนแล้วอือหือ มือเหม็นจัง
จริงเหรอเหม็นอะไรเหรอ
เหม็นที่รักก็เมื่อกี้หรือเปล่า
อ่ะ เอาหางด้วยหาง แล้วก็ ตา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 ยายตายายอ่าอันนี้ไม่มียี่ห้อนะที่เกียวบอกเมื่อกี้มันไม่มียี่ห้ออ่าไหนดูอย่าดูนะ
ตา ดูสิดูสิ
อย่าดูนะ
จับตาก่อนนะก่อนจะเขียนก่อนจะแตะ
เออเออเออพี่เดย์ก็จะชอบแบบอ่าหางหางนี้ก็เข้มๆหน่อยนะอีกข้างนึง ข้างล่างนะคะเราก็จะเก็บแบบเอ่อพวกแบบถุงใต้ตาดำอะไรแบบนี้นิดนึง มา อีกข้างนึงอีกข้างนึง อ่าขอสีดำหน่อยสิสีดำสีดำ
ไม่มีสีดำ
เออที่เขียนคิ้วเมื่อกี้จะไล่ดั้งให้สักหน่อย มานี่นะคะแล้วก็จะดูแบบดั้งแบบแหลมๆนิดนึง แก้มแก้มแก้ม
หน้าหน้าหน้าแก้ม
อ๋อหน้าหน้าอยู่นี่ หน้าอยู่นี่นี่ พี่เดย์ก็จะชอบแต่งหน้าแบบแถวๆนี้นะ อ่ะแล้วก็อะไรเนอร์อะไรเนอร์ เอ๊ะ
เจอเข้าตาแล้ว
สวย แล้วก็มัสคาร่า มา อ่าโอเค แล้วก็เหลือลิปเหลือลิป นี่ประมาณนี้ ว้าว ก็ทาทาให้แบบสว่างทั้งหน้าเลย โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย เปิดหน้าได้หรือยังเปิดหน้าได้หรือยังแทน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  แทน สวย สวย
เซ็กซี่กระดอกกระเดีย
มา
มาทุกคนลองโหวตนะคะว่าของเกลเกลแต่งให้พี่เดย์กับพี่เดย์แต่งให้เกลของใครสวยกว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบเกลแต่งให้พี่เดย์สวยก็กดหนึ่งนะคะถ้าแบบพี่เดย์แต่งสวยก็กดสองนะคะ
สองค่ะสอง
หนึ่งค่ะหนึ่
สองค่ะสองสอง
ง หนึ่ง เพื่ออะไรมาเดี๋ยวแบบเราจะมาส่องกระจกพร้อมกันนะคะทุกคนมันไหนกระจกอ้า
โอเค โอ้
อ้า ทุกคนถ้าแบบคลิปนี้ถึงหนึ่งหมื่น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเกลกับพี่เดย์จะแต่งหน้าแบบนี้ไปซื้อขนม <laughs> มารอดูกันนะคะก็นี่เราจะถึงหรือเปล่านะก็ไม่ถึงหรอก
อ๋อ
เนาะมาก็คลิปนี้นะคะก็
มีเพียงเท่านี้
มีเพียงเท่านี้ ชาวปะปะไปไปแล้วไหนนะคะ
ตามเพื่อนน้องคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งในช่องของ
กดกระดิ่ง
My Today ด้วยนะคะ
Smile Today ด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายจ้า